สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพบมาพ้อกับช่อง Benja Channel อีกแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้พามาสำรวจสวนแล้วก็มาเก็บผัก มาเบิ่งกันว่า จะได้ผักอิหยังแหน่เนาะจ้ะ แต่ว่าสองมื้อ สองมื้อแล้วลมแรงแรง ต้นบักเขือเทศก็ล้ม เมื่อวานได้มัดขึ้นใหม่จ้ะ มาเบิ่งมื้อนี้ว่าเขาจะเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็ยังลมแรงอยู่นะจ๊ะ ก็มีฝนสลับแดด แต่เมื่อวานมีตั้งแต่ฝนกับลม เบิ่งบ้านผักย้านประตูบิน ได้เอาพลั่วกับอัน อิหยังเกาะ เนี่ย เอามาค้ำไว้ ถ้าบ่ซั้นมันจะเปิด ไป ไปเบิ่งในบ้านผักกัน เบิ่งสภาพในบ้านผัก กะเพราก็เริ่มงามอีกแล้วจ้า บักเขือเทศ เหลืองละ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ บักแตงในบ้านนี่ก็เก็บไปหมดแล้วนะจ๊ะ แก่ เม็ดแข็งหมดละ เหลือแต่ลูกน้อยน้อย จักจะรอดหรือบ่รอดก็บ่รู้ เหลือลูกน้อยหลายลูกอยู่จ้ะ ที่เห็นเห็นนี่เนาะ มะระก็มีแหน่ ก็บ่หลาย แต่เป็นมะระลูกป้อมเนาะจ้ะ แล้วก็ฟักแม้วที่เพาะไว้ก็เอาลงดินแล้ว ในบ้านผักหวังว่าจะได้กินยอดอยู่จ้ะ หมากคือจะบ่ได้เนาะ แต่ยอดน่ะได้แน่นอน เพราะว่าในบ้านผักมันร้อนอยู่ มะระลูกที่สอง อันนี้ก็ลูกใหญ่จ้ะ บ่กินเนาะ จะเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เพื่อไป อั่น เอ่อ บ่ได้ไปเมืองไทย ก็จะเอาลูกป้อมปลูกคือเก่า ถ้าได้ไปก็จะเอาลูกใหญ่มาปลูกเนาะจ้ะ บ่ซั้นก็ขอนำเอื้อย แถวแถวนี้แหละ บัดเทื่อเพิ่นมีเม็ดพันธุ์เก็บไว้ ใบมะระก็ตัดไปแล้วจ้ะ เอาไปแกงอ่อม นี่แหละสภาพในสวน เอิ้นในบ้านผัก เพลี้ยลงพี่น้องเอ๋ย เด็ดใบทิ้งก่อน เด็ดยอดทิ้งเลยเนาะจ้ะ อืม ป่านนี้ก็ยังกล้าเข้ามาอยู่เนาะ เพลี้ยนี่ก็ดาย ต้นนี้จ้ะเมื่อวานนี้ล้ม ไม้พาล้ม เหล็กอันนี้นะหักเลย ข้างในเป็นเหล็กจ้ะ แต่ว่าเป็นเหล็กแบบโปร่งโปร่ง อันนี้ก็เริ่ม เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เก็บไปไว้ในบ้านสองมื้อก็ได้กินจ้ะ แต่ว่าบ่ยัง ยังบ่ทันได้เก็บเนาะ ไปเบิ่งต้นกล้วยกันพี่น้อง พู้น อยู่หลังป่าลูกบักเดื่อ นี่ต้นกล้วยปีนี้ อันนี้หลังจากลูกเห็บตก ปีนี้ได้หลายหน่ออยู่จ้ะ ว่าจะแยกไปปลูกอยู่เนาะ แล้วก็แบล็คเบอร์รี่ของน้องแสบ เริ่มสุกแล้วจ้ะ พันธุ์นี้บ่มีหนามเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ บ่มีหนาม ปลูกใส่กับอันราสเบอร์รี่ อันนี้ก็จะเป็นกีวีน้อยจ้า นี่ กีวี มินิกีวีเนาะ หนัก จนว่าผ้าไหมงอย เป็นแค่นี้จ้ะ ส่วนเนี่ย พู้น เป็นบ่หลาย เดี๋ยวจะเฮ็ด เอ่อ เสาใหม่เนาะ ให้เขาเลื้อยขึ้น ส่วนอันนี้ก็จะเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์จ้า ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่เด้อ เม็ดของต้นหน่อไม้ฝรั่ง แตงกวา ลูกใหญ่ขนาด นี่ก็อีกลูกหนึ่ง อยู่ในนี้ จะเก็บลูกนี้ไปเนาะจ้ะ แต่ลูกนี้จะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ กินก็สิบ่เบิดดอกพี่น้อง อยู่บ้านย่าก็บ่ทันได้ไปเก็บอยู่ ไปเบิ่งซูกินี่กันจ้าบัดนี้ นี่จ้ะซูกินี่ เป็นหมากหลายขนาด พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าเขาบ่ได้เอามีดมานำ ที่เห็นเห็นนี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูกจ้ะ ต้นเดียว หกลูก เฮ็ดได้สิกินเบิดกินทันล่ะพี่น้องเอ๋ย กินบ่ทันเด้อนี่เด้อ ส่วนถั่วอันนี้จ้ะ มัดแดงๆไว้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ ถั่วก็กินบ่ทันแล้ว งามเด้อจ้ะ ถั่วฝรั่ง ถั่วฝักยาวฝรั่งเนาะ ของ ของไทยบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ๋ย ปลูกเมืองหนาวนี่ บ่ได้แท้ๆ เก็บมะเขือเทศจ้ะ อันนี้ก็โงย เหล็กพาโงย เบิ่งแหน่พู้น เอียงไปค้ำกันอยู่พู้น ลมแรงคัก นี่อีกลูกหนึ่งจ้า อันนี้คือเอาขะแนงมาเสียบเนาะจ้ะ ก็เริ่มละ จักสิได้กินหรือบ่ได้กินก็บ่รู้ ส่วนโคลาบีก็แก่เบิดแล้วจ้า กินบ่ทันพี่น้องเอ๋ย เป็น เอ่อ ทางในเป็นเส้นหมดแล้วเนาะจ้ะ น่ะ ตัดไปก็ได้กินแต่ยอดเด้อจ้ะ ส่วนบักพริก พู้น สิทันหนาวบ่บุ คือสิบ่คือ สิได้มาเฮ็ดอุโมงค์ให้ละเบิ่งทรงพี่น้องเอ๋ย อุโมงค์บักพริก จ้ะ จักสิแดงทันบ่ ของผู้อื่นเพิ่นแดงแล้ว ของเรายังเขียวอยู่เลย อันนี้ก็กำลังงามพู้นน่ะ อืม จักสิเป็นจั่งใดมาชมตอนต่อไป บรอกโคลีก็ยอดแตก ขะแนงหลายขนาด จ้ะ กระเจี๊ยบเขียว เสา ค้ำต้นมะเขือเทศ เอนสะเหลงเหง ฟักทอง เป็นหมากหลายอยู่จ้ะ อืม บักเขือเทศก็สิสุกทันบ่ พู้นน่ะ เบิ่งแหน่ ความดก ความดกของมะเขือเทศเนาะจ้ะ จะแม่นพันธุ์แดงล่ะพี่น้อง เบิ่ง ถูกบักเห็บ ลมแรง ใบหัก พู้น เบิ่งสภาพเอน ลมแรงหลาย ฟักทองลูกที่สองจ้า เราก็เห็นพี่น้องเอ๋ย นี่ พันธุ์ลูกเขียวเนาะจ้ะ บ่แม่นพันธุ์ลูกเหลือง พันธุ์ลูกเหลืองอยู่บ้านย่า อันนี้เขียว ส่วนลูกที่เป็นก่อนหมู่นั่นก็คือเน่าแล้วจ้ะ สงสัยไปส่องเขาคักโพด เปื่อยแล้วก็เน่า บักเขือเทศจ้ะ นี่ ผลของการฝนตกหลาย แล้วเขาก็จะมีรากใหม่จ้ะ แต่ว่าจะได้มาตัดทิ้งเนาะ ถ้าเราเอาไปเสียบลงดินเขาก็จะมีรากใหม่ หักแล้ว นี่ล่ะจ้ะสวนผัก ของแม่น้องแสบปีนี้เนาะจ้ะ ถือว่างามบ่ก็งามอยู่ แต่ว่าฝนตกหลายโพด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ ชีวิตพอเพียง อาหารเที่ยงของแม่บ้านต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ